สมพันธุ์
ขี่รถนี่ฮ้อนคักเด้ รถลงท่อเนาะ ลงท่อมันลงรถ คิดว่า คือเฮาอั่นขี่รถในแอร์ลงจากแอร์รถไป
มันขึ้นบ่คักบ่ดอก มันคือบ่ขึ้นนานทับแท้
มันนอนตุ่ม โอ้ นอนตุ่มน้ำ
นอนน้ำ
เออ กินตม โอ้ย แต่ว่ามันอันนี้อยู่ดอก แต่ว่ามันอัน มันขึ้นอยู่ดอก เพราะว่ามัน
มันขึ้นแล้ว เจ้าของเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นบอกกันก่อน ลงมาก่อนสิบอกเพิ่น เพิ่นสอนกัน
โอ้ย ใหญ่
บักแดงบอกว่าสิฮู้จัก เล่าก็สิพากันไปเบิ่งอยู่เลยนะ เอาข่อยว่าอยู่ พ่อจะเบิ่งทางมาหน้าข่อยดู
เออ
อันออกจากเจ้ามาถ้าข่อยแวะไปเล่นนำพ่อใหญ่ สท. บุญเด่น
บ่
อันบัดหาทางไปหน้าเจ้าน่ะมีสองเฮียน ข่อยว่าสิลาดยางข่อย
จักปีแล้วนี่พ่อ
4 ปีปลายๆ เนี่ย
โอ้ ควาย
มันมาอยู่นำเฮานี่วันที่ 20 พฤศจิกาครบ 2 ปี
ก็ฮู้อยู่ละติ เพิ่นก็ได้บ่ฟึดฟึดฟือฟือ
ไปทำก็บ่ได้
เออ
ไปหาเราแล้วก็บอกให้จับให้บายอยู่ใน
บ่ฟึดบ่ฟือละติ
บ่ บ่
เบื้องเบื้อง มาบาย มาบายแม่
มาขี่คือช้าง
อยากขี่ว่าซั่น
มาขี่คือช้าง
ฮ้อน มันสวย
เออ
หนักมันหลาย
งานนี่ดอก ขึ้นซะลูก ขึ้นซะ
เอาลงไป ลงไป เอาไปดีๆ เฮ็ดให้เขานิ่ง เฮ็ดได้ไหมลูก อย่าให้เขาย่อ ให้เขาย่อ ให้เขาย่อ
เห็นแต่ในคลิปเนาะ อันซอยกันเนาะ คนกับกล้วยเนาะ แต่ก็บ่เคยเอาตู้มาสุกจักเทื่อ
คันมันนั่นเป็นแห้งๆ คักๆ กินแห้งๆ มันบ่ย่อเด้
นี่มันก็แม่นมื้อวานพอดีเนาะ
เออ มื้อวานนี่ว่ายืนเสียงที่นี่
ก็แม่นข้อยได้ออกมาปล่อยควายยามมื้อเช้าหั่นดอก
บ่ย่อตัวผู้มันก็ยิ่งตรงได้เลย
เบิดมื้อมื้อวานนี่ ว้า หญ้าบ่จะกิน
เออ นั่นละ มักจังซั่นล่ะ มันจะคัก เออ ข้าวเดียว ขึ้นบ่มีพลาด คันเก่งจ้ะ
ตายแล้วย่านควาย
มาซะแม่ อีปวง <laughs> มันเป็นหลายคักเนาะ ควายใหญ่ 4 ปีว่าติ โอ้ ควาย 4 ปี เขาไปเบิ่งตลาดควาย เดี๋ยวนี้กำลังลงเนาะพ่อ เดี๋ยวนี้กำลังพอซื้อ แม่น แม่ลูก 50,000 งามแล้ว บาดนี้อันลูกพ่อพันธุ์จังซี้ ที่มันกำลังงามๆ นี่ ตัวละ 50,000 นี่กำลังได้ปีกว่าหนึ่งได้ 50,000 แต่ว่าท้ายยังงามหมดหั่นแหม ไปเห็น อู้ ว่าเป็น
เป็นตาไปซื้อมาเลี้ยง
50,000นี่ปีกว่าหนึ่งเด้บ่แม่นใหญ่เด้ แต่ว่ามันก็งามหั้นนะสมราคามัน เขาเจ้าก็บอกพร้อมแล้วว่าลูกไผตัวใดมีหลอดมีหยังหั้นนะดากไทยอิหยังก็ได้หมดหั้นน่ะแต่สะอ่อนอยู่
มื้อเจ้าไปตลาดใดแถวอยู่บ้านเฮา
เบิ่งในโทรศัพท์
บ่
บ่ได้ไปดอกมอดชวนยังบ่ไป
ซุมที่เขาเจ้าอันซุมที่เขาเฮ็ด YouTube เขาเจ้าก็มีคอกควายนี่ล่ะผู้ซุมเขาเจ้ามักเนาะเขาเจ้าก็ไปเสาะแสวงหาตัวใดมันงามเขาเจ้าก็มาเว้าสู่ฟังหั้นล่ะตัวใดมันเป็นตาเบิ่งเขาเจ้าก็เอาลงให้เบิ่งว่าเป็นตาซื้อแต่ว่าแพงปีกว่าส่ำอีเหลียงน้อยหั้น50,000เนาะ
ใกล้ๆมันมีมาผีมาผีมาผี
เออ
อันลูกมันมีก่อมีหยังแหน่หั้นน่ะ
ไผอยู่เดี๋ยวนี้ไผมีเงินเป็นไปซื้อควายมาไว้แต่เลี้ยง
ตัวผู้ 50,000 นี่อย่างงามเลยหั้นนะแม่ลูกนะ
งัวควายดี งัวก็เป็นตาซื้อ
งัวก็เป็นตาซื้อแต่ว่างัวก็ถูกแพงบาดนี้
แม่น
โอ้ยอย่ามาพี่อย่ามาหาแม่เด้อแม่ย้านเด้อ
มันสิไปไสบาด
หากิน ตัวนี้ล่ะกินมันซื่อๆอยู่หั่น นี่ตัวมัน
อ้วนโอ้ยใหญ่ ใหญ่หลาย
ตีนนั้นเหมือนยายเบิ่งจะเบิ่งตีนมัน
เฮ้ย
เข้าใจคอยไปคอยไปเบิ่งตีนมันแล้วบอกคอยไปคอยก็บ่กล้าไป
อันเนี้ย นี่อันนี้เราเบิ่งควายขนาดว่านี่เดะแต่เราเบิ่งอันของอันพวกเขาเบิกบินบรรลือไอ้
บักน้ำแล้วพี่พัดนั่น
บักไอ้นั่นน่ะ
มันสิทางป่ากูอยู่ลงไปหุ่นดู
บวกน้ำอยู่ใกล้อยู่บ่
เห็นดิซา
นี่เด้จ้ะ
ไป
เดี๋ยวไปนอนน้ำอยู่มันร้อนแฮง นอนน้ำจะเข้า
ซาน้ำ
สูงเท่าใดนี่พ่อ
160ปลายนี่ล่ะ
อื้อ
เขาเจ้ามาแทกมาวัด
เออ
แต่ว่ามื้อไปทับบันทานั่นกำนันเลาว่าเราสูง166เขาเจ้าว่าโอ้มันท่วมหัวกำนันแล้วว่าซั่น
อืม
เจ้าสูงหลายปานใด166ว่าซั่น
อืม
โอ้มันสิท่วมหัวเจ้า
มีคนมาถามบ่
กล้วยเพิ่นงามขนาดบ่เพิ่นว่าคือว่าเพิ่นซื้อมาแพงแท้
บอกอยู่เด้โอ้โห
อืม
โอ้ยแม่น
เพิ่นซื้อกล้วยมาแพงแพง
มีคนมาถามบ่พ่อนี่
มีอยู่
อืม
เขาก็ให้อยู่
เขาให้แล้วได้หลายแล้วแล้วบ่เอา
ให้หลาย ให้หลายเดือนนี้แฮงให้หลาย
เออ
เราซื้อมาเจ้าซื้อมาเท่าใดก่อนคือพอที่แรก
จนบ่อยากเว้าสู่หมู่ฟัง ซื้อ200,000
เออ
เดี๋ยวนี้ฮอดล้านไป
กลายแล้ว
โอ
กลายไป้ครึ่งหนึ่งแล้ว
เออๆๆๆ
ล้านห้าแสน
แต่ว่าบ่กล้าเว้าสู่หมู่ฟัง
เออๆๆเออ
<laughs> บ่อยากอาย
บ่
มันหูอย่าขายมันเอาไว้ถ้าทับไปถ้า
มันฮู้
ไป
ข่อย
หาเงินซื้อไสจัก50,000ไปซื้อควายผู้มาเลี้ยงตัวส่ำนั้นแหมนะเวียงหั้นแหมแต่ว่าอันใหญ่งามดีท้ายแต่ลูกอิหยังฟ้าประทานบ่เขาเว้า เขาได้หลอดได้หยังมา3-4 ปี
รู้แล้วเอาขึ้นเบิ่งคันบ่ได้พอจะพาไปนอนน้ำมันฮ้อน ดมดูๆปั้นดูๆเดี๋ยวมันออกมาดอกกินมันน่ะ สิคร้านดมมันก็ออกซ่าเด้
ของเจ้า เจ้าก็จ่งไว้ติน่ะ
เบิ่งเป็นหยังบ่
เขาเบิ่งหำเบิ่งหยังมันที่ผู้เขาเบิ่งเป็นหำเสมอกันอิหยังซี้นะ เขาก็เว้าไปเนาะ เฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งไป
พวกหนึ่งสิมา เขาสิตั้งฟาร์มใหญ่อยู่สว่าง เขาก็มาวนเอาอยู่
<laughs>
หลายเที่ยวละ มาขีด เอาแล้วสิมาใหม่เด้อพ่อ
อันลูกเขยประตู อันที่ละจอดมอไซค์คุยกับจอน เขากับค้าควายนี่หั่น ควายงามนี่หั่น
อันที่สารคาม
แม่น
มันไปอยู่ตัว
บ่
เออ มันว่าของผมก็มีอยู่ มันยังบ่ใหญ่บ่หนา บ่งามบ่ของเจ้าดอก ว่าซั่น
มันเอาควายเผือกมาน้อยมาเลี้ยงไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์คือกัน
มันไปอยู่ ตะกี้ได้ยินแต่ซุมพ่อเฒ่าซุมนั้นเขาอยากเห็นได้ยินข่าวมันไปเลย ไปประมาณจักช่วงเมียมาออกลูก ผมอยากเห็นตาโดนแล้วพ่อว่าซั่น
เมียออกลูกอยู่นี่ละเดี๋ยวนี้
โอ้ ไปนอนน้ำลงหอนเนี่ย หายนี่ได้ละ ยืนหากัน นอนน้ำ
แล้วป้ายอันละจ้า มุดปูดปูดน้ำใสปานนั้น
มักมุดน้ำไปยัง ไปละ ไปอาบน้ำไปลูก
มาทางพี้เลยเร็ว ประตูจูงไปเร็ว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 
ไปขี้แม่ ไปขี้หลังลงไปแม่
มานอนน้ำยังมาเอา
บ่ยอม บ่ยอม
ห่วงอยู่ มันยังบ่ยอม
บ่ยอมมันได้เดียว
แม่นั่นย่อลงติ
แม่นั่นย่อไอ้ที่มันสิพังแล้ว
เออ
แม่นั่นย่อ
ไปอาบน้ำก่อนฮ้อน
ไปลาไปอาบน้ำกันลูกไป
ไปบักไส้ไปล้างน้ำ
ยังมาเอา ยังมาเอา